สวัสดีครับลุงพร้อมครับ ครับก็ต้องขอบคุณทางมิตรศิลป์นะครับวันนั้นที่มาโรงเรียนบ้านอินโอนครพัฒนาวันที่27นะครับมาสอนลูกหลาน ครับผมครับมาที่ข่าวแวดวงในด้านการศึกษานะครับอัปเดตข้อมูลวันต่อวันเลยนะครับเมื่อวันที่3ตุลาคมนะครับทางท่านร่วมมิตรธรรมสิงห์สุขซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกกอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับในฐานะแกนนำชมรมครูรากหญ้าแห่งประเทศไทยนะครับได้นำคณะเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับเพื่อที่จะยื่นข้อเสนอในการพัฒนาวงการศึกษาบอกว่าควรจะมีการลดการประชุมอบรมสัมมนาลงนะครับเนื่องจากครูต้องทิ้งห้องเรียนมากเกินไปควรยุบรวมโรงเรียนขนาดเล็กอย่างจริงจังเห็นเป็นรูปธรรมแล้วก็3ควรรีบดูแลเยียวยาครูในกลุ่มคศ3ที่ขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษที่ไม่ผ่าน ผลงานด้านที่3ที่มีข้าราชการครูไม่ผ่านอยู่ทั่วประเทศประมาณ 8,000 คนอย่างเร่งด่วนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ครูขาดขวัญกำลังใจมากนะท่านร่วมมิตรบอกว่าอย่างนั้นนอกจากนั้นแล้วนะครับทางเลขากคศนะครับยังบอกว่าความเคลื่อนไหวทางเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของข้าราชการเกษียณนะครับบอกว่าตอนนี้ทางกพ.ไฟเขียวให้ครูและบุคลากรที่มีใบประกอบวิชาชีพเทียบตำแหน่งตามบัญชี7แนบท้ายระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีย้ำนะผู้มีคุณสมบัติที่เกษียณปีนี้นะครับ 2555 ในวันที่ 1 ตุลาคมนะครับรีบยื่นเรื่องขอต้นสังกัดเพื่อเสนอเข้าสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีพิจารณากรณีพิเศษนะครับเอาตรงเร่งสละคนที่เกษียณอายุนะครับเพราะว่าเป็นขวัญและกำลังใจของข้าราชการครูเรานอกจากนั้นแล้วนะครับท่านดร.ชินภัทรภูมิรัตน์นะครับซึ่งเป็นเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับยังแจ้งหนังสือไปถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศนะครับเรื่องแจ้งจัดสรรงบประมาณปีพุทธศักราช 2555 เรื่องงบอุดหนุนนะครับปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจนภาคเรียนที่ 1/2555 ครั้งที่ 2 เพิ่มเติมนะฮะก็มีการอนุมัตินะฮะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาก็จัดสรรให้ภาคเรียนละ500 บาทม.ต้นก็ภาคเรียนละ 1,500 บาทสำหรับนักเรียนประถมศึกษาก็จัดสรรให้ตามจำนวนนักเรียนที่ยากจนนะฮะที่รายงานแต่ไม่เกิน40%นะครับเพราะฉะนั้นก็หนังสือก็คงจะมาในเร็ววันนี้นะครับมาที่สพป.นครพนมเขต1นะครับแจ้งจากท่านมงคลรุณชาตินะครับรองผอ.สพป.นครพนมเขต1นะครับได้แจ้งท่านผู้อำนวยการทุกโรงเรียนในสังกัดบอกว่าทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1นะครับได้รับการประสานขอความอนุเคราะห์จากสำนักงานประจำศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครพนมให้ประชาสัมพันธ์การประกาศรับสมัครนะครับบุคคลเข้ารับการคัดเลือกเพื่อดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาสมทบในศาลเยาวชนและก็ครอบครัวจังหวัดนครพนมซึ่งก็จะรับสมัครในช่วงระหว่างวันที่ 16 ตุลาคม ถึง 16 พฤศจิกายนนะครับเอาอย่างไรรายละเอียดต่างๆก็ดูได้ที่เว็บไซต์ของสพปนครพนมเขต1ในเรื่องของคุณสมบัตินะครับการจัดงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 62 เริ่มขึ้นแล้วนะครับสำหรับสพปนครพนมเขต1ที่ลุงพร้อมได้รายงานไปนะครับในส่วนของสพปนครพนมเขต2ก็จะมีการจัดในสัปดาห์หน้านะครับ8ถึง12 ตุลาคมนะที่สพปนครพนมเขต2นะครับก็มีการแจ้งเพิ่มเติมนะครับสำหรับเพื่อนครูของเราในเรื่องของกิจกรรมแข่งขันทัศนศิลป์นะครับให้ผู้เข้าประกวด ได้นำโต๊ะญี่ปุ่นและเสื่อปูนั่งมาด้วยกิจกรรมงานอาชีพนะครับก็ให้นำเสื่อมาปูนั่งเช่นเดียวกันนะครับส่วนกิจกรรมโครงงานนะฮะก็ให้นำโต๊ะมานำเสนอด้วยนะครับยังไงก็ประสานงานกับทางศึกษานิเทศวิไลวรรณสิทธิทางเขต2ทุกโรงเรียนก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ในช่วงนี้ท่านวัชโรจน์ใจพิเดชนะครับแจ้งเรื่องการเลื่อนขั้นเงินเดือนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพราะฉะนั้นทุกโรงเรียนนะครับเมื่อได้รับคำสั่งเลื่อนขั้นเงินเดือนแล้วนะครับก็ให้ได้ดำเนินการด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับบันทึกโดยเฉพาะตำแหน่งครูผู้ช่วยครูอันดับคศ1นะครับให้บันทึกด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 8 ตุลาคมนะครับหากไม่สามารถดำเนินการได้ก็ติดต่อที่คุณวินัยชัยสุริยงนะฮะผู้รับผิดชอบระบบเลื่อนขั้นเงินเดือนข้าราชการครูในของสพปนครพนมเขต2และนอกจากนั้นนะครับท่านรองวัชโรจน์ยังแจ้งถึงท่านผู้อำนวยการในเรื่องของการเลื่อนขั้นเงินเดือนข้าราชการลูกจ้างประจำครั้งที่2นะครับบอกว่าตอนนี้คำสั่งเลื่อนขั้นเงินเดือนทุกตำแหน่งนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ท่านผู้บริหารนะครับหรือว่าผู้เกี่ยวข้องมาตรวจสอบนะครับมารับคำสั่งหากมีความคลาดเคลื่อนตกหล่นไม่ถูกต้องนะครับก็ให้รีบแจ้งกลุ่มบริหารงานบุคคลนะภายในวันนี้นะครับ4 ตุลาคมก็ยินดีกับทุกท่านกันแล้วกันนะครับข้อ 6 ข้อ 7ข้อหลายๆข้อ 11นะฮะก็หลายท่านก็ได้รับนะฮะยินดีด้วยนะครับเรื่องของการจัดส่งหนังสือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับคณะองคมนตรีนะครับก็ให้โรงเรียนในสพปนครพนมเขต2มารับได้ที่สพปนครพนมเขต2นะครับตามรายชื่อที่แนบไปด้วยนี้รายชื่อโรงเรียนต่างๆที่ได้รับก็ดูได้ที่ e-office นะ Smart Office ของเขต2นะครับกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับเพลิงไหม้ที่โรงเรียนชุมชนบ้านนางูอำเภอนาว่านะครับตอนนี้ทางท่านสุทธิรักษ์จันปุ่มก็มีหนังสือไปยังทุกโรงเรียนนะครับในเรื่องของมาตรการในการรักษาความปลอดภัยสถานที่ราชการเพราะฉะนั้นทุกโรงเรียนก็ขอให้ดำเนินการนะฮะประสานงานกับชุมชนในเรื่องของเวรยามรักษาความปลอดภัยนะครับต่างๆให้เรียบร้อยถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่ เกิดขึ้นนะฮะก็ให้รายงานที่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต2โดยด่วนที่สุดนะครับไปแล้วนะครับสำหรับท่านผู้อำนวยการไพรัตน์แสงทองนะครับ ย้ายจากผอ.สพป.นครพนมเขต2นะครับก็ยินดีกับท่านนะครับไปสพม.13ที่จังหวัดตรังกระบี่วันก่อนท่านก็มาอำลาเพื่อนพ้องน้องพี่ข้าราชการในสพป.นครพนมเขต2ก็โชคดีก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านผู้อำนวยการไพรัตน์แสงทองปิดท้ายข่าววันนี้นะครับต้องขอบคุณเลยนะครับทางคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานคณะครูลูกๆนักเรียนโรงเรียนบ้านนาอินนาโอนาคอยพัฒนาขอบคุณลุงจอนนะครับผู้ใจดีนะครับมามอบม้าหินอ่อนนะครับลุงพร้อมกับเพิ่มเติมอีก10ชุดให้กับลูกหลานของเราโรงเรียนบ้านนาอินนะครับตอนนี้รวมแล้วเราได้ทั้งหมด20ชุดลูกหลานนั่งรับประทานอาหารสะดวกสบายลุงพร้อมครับสวัสดีครับ
ครับพูดถึงลุงจอนี่ ไม่ทราบ